สาวน้อย FC ที่เขารักสู้ผู้สุคนนะครับเด้อ ครับลุงตู่อยู่ณสนาม แสดงคอนเสิร์ตที่หน้า นิคมอุตสาหกรรมไฮเทคนะครับเด้อ อำเภอกบินทร์จังหวัดปราจีนบุรีตอนเช้าๆครับ บรรยากาศตอนเช้าๆนะพี่น้อง ตอนนี้ก็ ไปได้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  ขับเลยนะครับเอาเลย ตอนนี้ก็กำลังเก็บของสิเดินทางต่อพุ่นละครับมาบยางพร18ของที่ว่าเคยไปล่ำมันว่าครับ จังหวัดระยองครับ วันนี้วันที่22เช้าวันที่22ตรงกับวันอาทิตย์ เดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช2563ครับเด้อเป็นไงครับ <laughs> ระเบิดเบื้องท้ายรถระเบิด บรรยากาศไอ้ของเมื่อคืนเป็นยังไงเมื่อคืนนี่ เมื่อคืนเป็นยังไงเมื่อคืนนี่
เพื่อนคนหลายครับ
ตอนนั้นมันไหวบ่
ตอนนั้นมันไหว
เจ๊ก่อนไปใส่ประมาณตอนไหนสัมภาษณ์สดดู
ก่อนกับว่าปลูกเฮ็ดงานเนี่ยปลูกอันขายอันนั้นเนี่ยขายเบียร์ขายเบียร์ที่มันขายเบียร์
ไปขายเบียร์อีกแล้ว ไปที่ไปได้บอลระเบิดอ่ะ
เขาไม่ได้ไปมือแรกมือขึ้นไม่ได้ไป
ไปเจ๊ก่อน เจ๊ก่อน เมื่อคืนได้ขายเบียร์บ่เมื่อคืนนี่
นอนทุ่มหนึ่ง
ว้าเสียนนท์มาเมื่อคืนนี่
มาค่ะ
บ่
เราไปไหวนอน
บ่ไหวนอนพักผ่อนบ่เมื่อคืนเป็นยังไงคน
หลาย ที่หาพันเลยล่ะ
ฮะ
ที่3-4 พัน
ประมาณ 4,000 บ่สนั่นมันไหวบ่ บ่มีแตกบ่
ผมได้แลนปวดลิ้นนี่
สังกะสีกว้างอะไรสินะ เมื่อคืนกับลุงตู่กับทายทอดสดอยู่แต่ว่าอัพโหลดลงมันยังบ่ขึ้นนะพี่น้อง
4,000 กว่า 5,000 เลยล่ะ
เน็ตมันซ่า ก็เลยโหลดบ่ทันแล้วอยู่ครับ บรรยากาศเมื่อคืนนี่ก็ถ่ายอยู่แล้วครับ ถ่ายคลิปวิดีโอไว้อยู่ครับ ไปได้หัวหน้าเมื่อคืนนี่หัวหน้ารถ
นอนรับครับบ่รู้เรื่อง
นอนหลับอยู่เนี่ยบ่ได้เป็นทหารยามบ่
บ่ครับ
บ่ <laughs> โอ้บรรยากาศตอนเช้าที่ครับ แดดก็เริ่มออกแล้วครับพี่น้อง กลางเว้นมาท้องฟ้าโปร่งๆคือในตอนแรกๆมาพัด เออ <laughs> มันแปลว่าอย่างก็ไม่รู้
ตกว่าบ้าน
ฮะ
ว้างกว่าเหตุครับคือมาสนาแบบ
เออ เอาเฮ็ดท่าเลย เนี่ย ท่าตีนคือบ่กระทืบแต่ก่อนให้กระทืบตีนคือเลยตึ้งๆน่ะ <laughs> จมพร้อมนะ <laughs> เออ
ไปว่าแบบมันขึ้นมาตกเลยตกลิ้นปอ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 น้อยๆแล้วก็ไปเลยค่ะตรงไว้ไปแล้วมาเต๋อแน่
เออ
ไอ้โจ้ยมาจ่าย
<laughs> เออ แต่ว่ายังไงด่าลุงตู่ว่าเดี๋ยว ด่าบ่ได้คำด่าบ่ได้
เอามันไปเลยมันไม่ได้กลับมา
บ่ บ่ได้ด่ามันบ่ <laughs> กระจูกระจายทำไม ภาษาอย่างน้อย
ผมไม่ได้เออได้ป่ะเนี่ยไม่ได้เออมาโจ้ยมาจ่ายเลยเออป่ะ
เออ
นอกจากคนเดียว
เออหาได้ง่วงกันเนาะ
เจ้าเออไปโจ้ยมาจ่ายแล้วเขาง่วงว่าป่ะ
สวัสดีคุณชัยวัฒน์ทีมงานสาวน้อยสู้ๆครับผมลุงตู่กับพร้อมทีมงานสาวน้อยขอขอบคุณหลายนะครับเด้อ
ว่าแอร์ป่ะ
ที่แฟนคลับที่ทุกคนครับให้กำลังใจตลอดมากครับพี่น้องสุดยอดสุดยอดครับเมื่อนี้สิเดินทางต่อมาอย่างพอดเด้อวันนี้ครับ สวัสดีแฟนคลับ FC 4,700 คนนะครับ
ไปไปเด้อ ไปเซ็นบ่วิน
อ่า
ว่าไปเห็นหมดลัดเขาก็ได้ของทางลัดเจ้าลัดเข้าไปวัดยัง
อันมองที่ว่าเฮาอันบ่เฮาไปล่ำมันบ่
ป้ายางที่ของเขาล้ามันบอกขันเขาไปทางบริเวณให้เลี้ยวของวัดใต้เขาออกไปในหม่องป้ายางหมายางป้อนบอหม่องเขาเล่นแล้วก็แลมาเลยแล้วจะมีสามแยกแล้วก็แลขวาไปเลยไปตามไปเลยไม่ต้องแลไปปุ่นทางเนี่ย
อ่า ทางมันยากเนาะ
เลี้ยววัดหม่องสะพานซีเลยเลี้ยวเข้าไปนั่นหมอง
เออ
ป้ายาง
เจ๊ก่อนทานเด้อให้มาจากทาง
รู้ไหมมันไปเต๋อแน่
<chuckles> มีแต่ขยะมันแม่นบ่คน4,000บ่แม่นดอก
5,000 กว่าเนี่ยล่ะประมาณนี้ล่ะ
เออเบิ่งขยะเต็มเนาะสังกะสีก็กว้างสังกะสีเนี่ยคนเขาเต็มประมาณ15,000พุ่นเด้อพี่น้องบ่แม่นน้อยๆเด้
ฝนตกลิ้นหอดทุ่มครึ่ง
ตั้งแต่ ไปตั้งสังกะสีมาเห็นสังกะสีหม้องนี้ล่ะกว้างกว่าหมู่ครับพี่น้อง
ฝนตกลิ้นทุ่มครึ่ง
อา
หอดโอ้ฝนตกลิ้นตั้งแต่6 โมงหอดประมาณทุ่มกว่าๆถึง2 ทุ่มเพราะว่ามันบรินแห้งบรินปอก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 
เอา5 ทุ่ม6 ทุ่มเจ้าได้ออกมาเบิ่งบ่
ไปซองเบิ่งยังคนก็เต็ม
เออ
ลงมาฉี่แหละก็เลยไปนอนต่อ
มาทักทายเข้ามาครับพี่น้องครับทักทายเข้ามาครับ คุณชวาติดตามเกือบทุกคลิปและเกือบทุกคนสาวน้อยขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณขอบคุณขอบคุณมากมายนะครับโอ้สุดยอดสุดยอดครับวรสารด้วยนะครับ รอเบิ่งอยู่มาบยางพรครับโอ้ได้การได้การครับ คุณอะไรนะครับ สมอะไรสมภาสบ่ครับลุงตู่มาถึงระยองเร็วนอนพักผ่อน นอนพักก่อน นะจ้าว่าซั่น FC อยากเจอว่าซั่น <chuckles> มาฮอดก็ยังบ่ได้นอนนะครับพี่น้องไปก็ต้องได้ จัดสถานที่แล้วแล้วก็ เตรียมของครับกลางเว็นนี่สิบ่ค่อยได้นอนแล้วก็ถ่ายคลิปครับ เพราะว่าตอนบ่ายๆแลงๆมามันสิบ่มีเวลาถ่ายนะครับต้องเฮ็ดการเฮ็ดงาน คันมื้อใดไปฮอดค่ำก็บ่ได้มีฮอดเวลาถ่ายคลิปครับพี่น้อง เวทีตอนนี้ไปแล้วประมาณ 50% ครับพี่น้องอีกประมาณจักชั่วโมงหนึ่งเพิ่นสิแล้วครับ บรรยากาศตอนเช้าสดชื่นมากเลยครับ แต่ว่าตอนกลางวันมานี่เสือ แดดร้อนหัวเริ่มมองๆครับ แม่ยายเหียน เฮ็ดหยังอีก บรรยากาศดีแล้วแม่ยายเหียนเนาะ
ยกไปยกมาอยู่อันนี้เต้น
คุณชัยวัฒน์เดินทางไปด้วยครับมาครับเดินทางมากันครับบุญเรียบ ดีครับยามเช้าครับสวัสดีครับคุณ สมภาสนะครับ คุณส้มครับคุณส้มโอ้ส้มจ้าครับผม คุณกชกรสวัสดีจ้าลุงตู่ไปต่อที่ไหนข้าวันนี้ข้าเดินทางปลอดภัยจ้าเฮงรวยวันนี้ไป มาบยางพร18นะครับเด้อจังหวัดระยองนะครับ คุณอะไรชาภาพครับผมก็เห็นเต้ยลาวแต่โอ้ยตื่นมาท่านนะครับ เมื่อคืนนี่กว่าจะได้นอนกันประมาณ6 ทุ่มนอนรับย่างครับพี่น้อง คุณอะไรนะครับ กล้องบอชัดลุงตู่ ซื้อกล้องใหม่ได้บอพูดเล่นครับ <laughs> อันนี้แล้วจ้าล่มเดี๋ยวเมื่อวานเนี่ยบัดเดียดร้อนๆบัด ชาติเสยว่ะจักเป็นที่ไหนน้ำมันครับพี่น้องมันเป็นน้ำเน็ตคือเขาว่าล่ะครับพี่น้อง ว่าครับวันนี้ไม่มีคนมาร้องเรียนท่านนายกแล้วนะครับ
นายกพิจารณา
<laughs> มีอะไรเข้าที่ประชุมหรือเปล่าวันนี้ครับ โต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  ระวังจอโต๊ะนะระวังจอโต๊ะนะ แผนกจอก็กำลัง ขึ้นแล้วครับแผนกจอ ต่างฝ่ายต่างแผนกครับพี่น้อง ว่าไงครับคุณนายบุญ
เมื่อไหร่จะออก
<laughs>
ฮะ
อะไร
ถามคำเดียวเมื่อไหร่จะออกคะจ๋าลูกนะกำลังสัมภาษณ์นายกอยู่
ต อบยาก
ตอบสิ
ผมไม่อยู่แล้วใครจะอยู่
ใครจะตามใครจะพูดได้เหมือนผมมาสิ
น้องนางในเครื่องละเซอร์เพื่อเก็บของเรียบร้อยมาแล้วครับ รถบัสก็เตรียมพร้อมมาแล้วเหลือแต่รอไอ้แผนกเก็บลังครับ เก็บลังชุด เมื่อไรจะลาออกครับลุงโอ้ถามพ่อใหญ่แม่บุญเลย <laughs> พอใหญ่อ้วนลงมาละแม่ขึ้นไปยัง โอ้ไม่ได้สารนะครับอยู่แต่เครื่องวิธีไม่ได้สารครับ <laughs> ลงมาลงมาลงมา อันตรายอันตรายพญายอ้วนพญายอ้วนลงมา
ความเรียบร้อยดูความเรียบร้อยก็อย่างว่า
ไม่ได้สารนักมวยนะครับนักมวยนี่นะ ขึ้นไปตีมวยนะพ่อไม่ได้ตียากเพิ่นว่าให้เขานอกอย่างเดียวเพิ่นว่าครับพี่น้อง <laughs> ชนะกับ10 บาทแพ้กับ10 บาทว่ายตีให้มันเมื่อยหยังเพิ่นว่าครับ <laughs> ไม้ได้สันครับ ป๋าอ้วนป๋าอ้วนไม้ได้สันนะ
โอ้
เป็นไงเมื่อคืนได้ออกมาเพ่นพ่านไหมเมื่อคืนเนี่ย
คืนนอนเลยหลับเล่นไปเล่นมาหลับเลย
คนมาเท่าไหร่เมื่อคืนเนี่ย
ผมไม่เขายอมดูเลย
ไม่รู้เลยใช่ไหมครับ บัตรเท่าไหร่ก็ไม่รู้เลยเสื้อพระราชทาน
ใส่เสื้อหงส์นี่ว่าถูกจักหงส์ นี่แหละก็เสื้อหงส์
แม่นบ่ครับ อะไรคุณมันทองบ่ครับเนี่ยคือบ่ชัดครับแม่นบ่ครับพี่น้องมันบ่ชัดบ่ครับ เบิ่งเซ็ตหน้ากล้องจังหน่อยบ่มันเป็นน้ำหยังวะ เมื่อวานแดดร้อนมันก็ชัดอยู่นะเมื่อวานมันเป็นน้ำหยังวะ มันเป็นถึกน้ำเพิ่นจังไดวะ ส้มลุงตู่แวะเล่นน้ำทะเลไหมข้าวสันโอ้ยไม่มีเวลาแวะอยากแวะอยู่ครับ มีสปอนเซอร์บอลุงเดี๋ยวให้สันไม่อย่างครับมีสปอนเซอร์ครับ โอ้ ขายสปอนเซอร์บอกหรือว่าจังไหนครับ คุณดาวเน็ตไม่ดีครับโอ้ยสงสัยครับเพราะว่าโหลดคลิปเมื่อคืนเนี่ยตั้งแต่6 ทุ่มมาตอนเช้าก็ยังไม่ได้ครับ คลิปที่ว่าไปโหลด เบิ้งไอ้ เขาแสดงเมื่อคืนประมาณ5 ทุ่มกว่าๆน่ะ โหลดตั้งแต่5 ทุ่มกว่าจนสอดแจ้งยังโหลดพันแล้วอยู่ครับ บัดความมันเก็บเงินนะบัด เดือนละ600-700ไปได้นะครับโอ้ยเน็ตอึดอัด คุณแม่อสมทำอะไรคุณแม่อสม เหยียบขา <laughs> เหยียบขาใครเหรอ
เขาเหยียบขา
เขาเหยียบขา <laughs> นี่ อ่าเนี่ยคนนี้เนี่ย น้องแดนเซอร์คนนี้ใช่ไหมที่ว่า อาจจะไปซื้อของแต่ไม่เอาตังทอนสักทีน่ะ ชื่ออะไรชื่อน้องอะไร
ชื่อน้องแวว
โอ้ยตั้งแต่ลุงตู่ขายของมามีน้องแดนเซอร์คนนี้นะครับพี่น้องนี่อัน เพื่อนไปซื้อของเนี่ยเงินทอน3 บาท4 บาท5 บาทเนี่ยไม่ต้องทอนทิปเลยนะ เมื่อวงเนี่ยมีอยู่สองคนมีนางเอกวิวมานี่ครับมันชื่ออย่างเกาะน้องแววนี่แหละครับ ป้าว่ะ คือใจสปอร์ต <laughs> เอาลูกตัวเอาทิปไปเลยตอนนี้วันนี้ก็3 บาท5 บาทไม่ใช่เปล่าอะไรกันทอดเนี่ยครับ ได้การสุดยอด <laughs> เมื่อคืนได้ทิปเยอะไหมเมื่อคืนนี่ ไม่หมานเลยบอ <laughs> อันนี้เดี๋ยวได้ทิปเท่าไหร่ดิเหยียบนี่
80ค่ะ
80 บาทโอ้ สุดยอดสุดยอดครับ ฝนตกเปล่าครับเมื่อคืน ฝนตกพอลินพอให้พื้นมันอันนั้นนะที่ว่าพื้นมันฝุ่นมันเยอะนะ พอฝนตกลงมานิดนึงปุ๊บนี่ก็เหมือนกับว่าเราเอาน้ำไปสาดไม่ให้มันฝุ่นพอดีเลยครับพี่น้องพอดี พอดีเลยไม่ต้องรถต้องหดนะครับ คนผู้ไทยเมียน้อยลุงตู่รายงานตัวค่ะสู้ๆที่รักครับผมไม่ได้เห็นหน้าเมียน้อยมาหลายปีแล้วนี่ไม่รู้ว่าศัลยกรรมเปลี่ยนหน้าใหม่หรือเปล่านะครับ <laughs> สบายดีป่ะครับเมียน้อยนะครับอยู่ดีมีแห้งอยู่บ่ คันว่ามีเงินใส่ก็เอาเบเลขบัญชีมาเด้อเดี๋ยวผัวสิโอนมาให้เด้อ <laughs> คุณอัปโป้ อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมฝนตกแรงคักตั้งแต่คืนจนถึง7 โมงเช้ายังบ่หยุดลุงสันโอ้ก็ตกอุบาทอุบายนะครับพี่น้อง คุณชาพาจะให้ค่าน้ำลุงหรือจะ เอากินจุสันโอ้ กินจุเนี่ยมันไม่ได้กินหน่อยครับถ้าให้ค่าน้ำหน่อยถ้าให้ค่าน้ำเนี่ยมันจะได้กินทั้งวงเลยเพราะว่า เวลาเขาไปตั้งเวทีมาก็อันให้เขา กินคนละขวดคนละขวดคนละขวดเนี่ย มันจะกินได้เยอะครับ แล้วก็เขาก็จะทำงานอันนั้นด้วยนะครับสดชื่นนะ อันนี้แผนก 1 2 3 4 5 6 7 8แม็กแคนตาลูป
ค่ะ
ทีมงานกี่คนทีมงาน
แปดคนเหมือนเดิมแล้วค่ะ
บ่โอ
กลับมาเป็นครอบครัว้อบอุ่นเหมือนเดิม
ใครกลับมาเหรอ
ของแหลกของแหลกกับนุ่มนิ่มกลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิม
โอ้ เหรอ โอ้สุดยอดสุดยอด <laughs> สัมภาษณ์หน่อยน้องต้องแรกคิดยังไงถึงกลับมาอีกครับ
โอ้
คิดถึงครอบครัว
พ่อแอนลัน
เออ
ได้จ้ะ
ทำไมถึงกลับมาอีกเห็นบอกว่าหนีพวกเพื่อนไปแล้ว
สงสารหมู่
ไม่มีคนอื่นไม่มาใหม่ไม่มีบอกคนที่จะมาทำเนี่ย่
บ ก็สิมีแต่ซุ่มเก่านี่ล่ะ
บอก
ถุงน้อยแม่
สงสารเพื่อนก็เลยมาทำช่วยสันเด้
เออ รู้สึกว่าคำแทนสวยขึ้นกว่าเดิมนะ
โอ้ยแห้งมึงแหม
ฮะ
รู้สึกว่ามีสวยขึ้นกว่าเดิมนะเนี่ย
ว้าย
เอาแบบปลา
ทำไมไม่ปล่อยผมยาวเลยล่ะ
บ่ปล่อย
คือเบรก
นะ
เป็นหัวโปก
ไว้แค่
บ่โอ้หัวโปกน่า
ได้ยางเนาะ
น่า
ใส่บัว
น่า เมื่อคืนช่องใหญ่ไม่ถ่ายทอดสดรอดูไม่ได้ไม่ได้ดูโอแมนบอก ครับ
เพิ่นบ่ได้ถ่ายตอนไหนล่ะพ่อ
ตอนถ่ายทอดเมื่อคืนเขาไม่ได้ถ่ายทอดบอก
จัก
ลุงตู่ก็นอนหลับ
เพิ่นอาจจะเหนื่อยล้าหรือเปล่า
โอ้ทีมงาน
เพิ่นบ่ถ่ายมื้อแลงก็บ่แน่อาจจะถ่ายนั่นล่ะถ้าเบิ่งพี่น้องเอ้ย
ใกล้แล้วใกล้แล้วเสร็จแล้วนะครับรถคันนี้ก็ลุงตู่นี่แหละครับขับแทนพี่ปลาช่อนครับตอนนี้ครับกำลังหาคนขับยังไม่ได้อยู่ อ้าวหนูเข้าไปทำอะไรข้างในน่ะ
เขามุดถ้ำ
โอ้
ถ้ำนางนอน
เขามุดถ้ำนางนอน
เก็บของยากมันเนี่ยมุดปานตูดเนาะ <laughs> นุ่มนิ่มสุดยอดสุดยอดสุดยอด ไม่ทิ้งเพื่อนไม่ทิ้งเพื่อน เดี๋ยวสิมีอยู่มีผู้ใหญ่ใจดีจ้าเดี๋ยวสิแจกให้อยู่เพิ่นว่าสิแจกน้ำอยู่นะ คุณชาพาแฟน FC จากสิงคโปร์ไหนเพิ่นสิให้ค่าน้ำอยู่เนี่ย
เซอร์จาก ไหนคะ บายยิ้มค่ะ
จากเอาละซอง
ลุงตู่ทานกาแฟยังข้าวสารโอ้ทานกาแฟทานเต็มร้อยครับ อะไรครับเนี่ย ดีครับลุงตู่ภาพเบอร์ครับผมโอเคครับน้องเดี๋ยวจะไปปรับปรุงมาก่อน สำหรับคลิปนี้กับความเคลื่อนไหวเล็กน้อยนะพี่น้องนะก่อนการเดินทางเด้อพี่น้องเด้อ ขอฝากไว้สักนี้ก่อนฝากพี่ฝากน้องไว้สักนี้ครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่อยู่บ้านยางพอดพี่น้อง เน็ตไม่ดีครับเดี๋ยวไปแก้ไขเน็ตแม่ก่อนนะพี่น้อง ขอบุญขอพูดร้านเขามาติดตามรับชมนะครับเด้อ เบิ่งแล้วม่วนแล้วก็เฮ้ยอยู่ดีมีแห้งสุขูสุขคนเด้อพี่น้องเด้อให้ลำมาโรยนะครับ สุขภาพแข็งแรง อ้าว นี่แหละครับบรรยากาศโดยรอบ สบายดีสุขูสุขคนครับไปแล้วพี่น้องขอบคุณหลายครับ คอมเมนต์ในบริการขอโทษขออภัยหลายนะครับเด้อ ลุงตู่กล้องไม่ชัดครับผมเดี๋ยวช่วยปรับปรุงไมค์ก่อนครับ